จับอยู่
ผักกวางตุ้ง
กวางตุ้งเนี่ย อันเนี้ยนี่
แม
จำได้แมงลักกันดิ
งลัก
แมงลัก
แมงลัก
อันเนี้ย
วันนี้
เล็บอะไร เล็บครุฑนะ
ลิครุฑ แล้วก็
ผักอะไรนะผักหวาน
ผักหวานบ้าน
ผักหวานบ้านเนี่ย ถั่ว
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงเขาต้มใช่ไหมมันปลูกแล้วเขาใช้ปรับปรุงดินด้วยลูก อ่ะ ปรับปรุงดินใช่ไหม เนี่ย ต้นเนี้ย
ต้นนี้ต้น
โหอะไร
โหระพา
โหระพานี่ต้นหนึ่งนี่ ผักอะไร ต้นนี้ผักโขม
ผักโขม
ใช่ผัก มันเทศ เหรอไปกินหัวใช่ไหม เหรอ เอาไว้ต้มก็ได้ แกงบวชก็ได้เชื่อมก็ได้ใช่ไหม มันเทศ ใบมันเอาไว้ให้หมูกินก็ได้ มะขามไง ผักอะไรมั่งอะลูก
มีผัก ว่า นี่ค่ะ
เล็บ
ถั่วลิสง
ถั่วลิสง นี่ไง ต้นเนี้ยต้นอะไร โหอะไร
โหระพา
เอารดเยอะๆหน่อย
ไม่เต็ม ไม่เต็มเลย
จับนี้เอา
อะลึง
เอาเก็บใส่นี้ลูกใส่ถังนี่เอาใส่กระมัง
อืม
อันนี้เลือกต้นใหญ่ๆนี่ต้นนี้ต้นใหญ่เลย นี่ จับที่โคนมันดึง นั่นแหละถูกแล้วสะบัดนิดนึง โอเคนี่ต้นนี้ก็ใหญ่นี่ นี่ต้นนี้ต้นนึง นี่ต้นนี้จับที่โคน นี่ต้นนี้ต้นนี้นี่ต้นนี้ ที่โคนดึง ไปเดี๋ยวให้คุณย่าไปผัด นี่ต้นใหญ่ๆอีกนี่นี่ต้นนี้ได้ต้นนี้ เนี่ยดึงที่โคนนี่ต้นนี้ดึงที่โคน สะบัดก่อน
สะบัดก่อน
โอเค
มาเก็บผัก กวางตุ้งมาให้แม่เก็บ
น่ากินไหมลูก กินดิ
เอาไปทำอะไรกินลูกเอาไปทำอะไรกินคะ
ผัดหมู เหรอผัดหมูหรือต้ม อ่ะวางเบาๆวางเบาๆค่อยวาง
โอเค
โอเค
ล้างมือ